สวัสดีครับ ผม K-Bank Pro Shop วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ รุ่นท็อปปี 2015 เดิมมีจอจากโรงงานมานะครับ พร้อมกล้องมองหลัง จอเดิมเสียนะครับ ทัชสกรีนไม่ได้ ลูกค้าตัดสินใจ เปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่น Ram 4 ROM 64 จากทางเรานะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็รองรับ WiFi นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายนะครับ เชื่อมต่อ control พวงมาลัยของรถนะครับ ผ่านระบบ CAN bus นะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ YouTube นะครับ นี่จะเป็น YouTube ไร้โฆษณานะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ ไม่เสียอารมณ์ในการฟังเพลงนะครับ
ไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงหน่อย
นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ นี่นะฮะ ปรับมุม 3 ระดับได้เหมือนเดิมนะครับ
ยังฝั่งนี้
ภาพคมชัดสวยงาม ระบบเดิมโรงงานใช้งานได้ปกตินะครับ
หยอกหยอกนะคะ
แล้วก็จะมีในฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆนะครับ พวก Netflix พวกอะไรเราก็ลงให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
สายย่อสายย่ออยู่ตรงไหนลุกขึ้นเลยเด้อ
นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ครบหมดนะครับ
สวัสดี
แล้วก็จะมีในส่วนอัตราเฉลี่ยนะครับ โชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ Trip A Trip B นะครับ มี EQ ให้นะครับ ไว้สำหรับปรับแต่งเสียงเพลงนะครับ เพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังเพลงนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ